ขนมนี้ผมได้มาระหว่างเดินทางครับ ก็คือมีคนที่รู้จักแล้วก็เอามาให้มา ทีนี้ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้กินกาแฟกับขนมเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเอาไปให้ป้าเขาดีกว่านะครับเนาะ เดี๋ยวผมเอาขนมไปให้แกดีกว่าเนาะ เพราะว่าขนมนี้มันคือ เป็นขนมที่คนอื่นเขาให้เรามาเนาะ ต้อง ขอบคุณคนที่ ให้มาด้วยนะครับ ขอให้เขาได้บุญไปด้วยนะ น่าจะดีมากเลยเนี่ย เยอะด้วย ผมไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวผมทำคอนเทนต์คือผมมีขนมเพิ่งได้มาแล้วผมก็เห็นป้าแก ให้เขาแบ่งกันก็ได้ ป้า ขนมไหม
เท่าไหร่กี่บาท
ไม่ขายเอามาให้ มีคนให้ผมมาอีกทีนึง เอาไปเลยหยิบไป
ขอบคุณค่ะ
ป้าอันนี้เป็นรสเบเกอรี่รส น่าจะเป็นรสเนย
เอาช็อกโกแลต
มีลูกป่ะ
มี
ให้ลูกกิน
ลูกเขาชอบกินช็อกโกแลต
เอาไปให้ลูกกินลูกชอบกินช็อกโกแลต
ขอบคุณนะคะ
ครับ ขนมไปกินไหม เราไปกินกับกาแฟเอาไหม เขาให้ผมมาอีกทีนึง ฟรีฟรี ขนมปังขนมปัง เขาก็ให้ผมมาอีกทีนึงแหละผมก็ไม่ได้กินกาแฟ โหไม่ต้องไหว้ผมหรอกเขามาให้ เนี่ยขนมนี่กินปะลองดูสิ ถ้ากินก็หยิบไปเลยเอาไปเท่าไหร่ก็ได้เพราะผมไม่กินป้าเอาไหม หยิบไปเลยเอาหยิบใส่กระเป๋านู่นแหละ
เสือก็มีด้วย
เอาไว้กินให้พอละเอาไว้หมดนั่นแหละเอา
จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาป้าเอาใส่เป๋าไป
ขอบคุณค่ะ
ครับ คนให้เขาก็จะได้บุญไปด้วย
แข็งแรงนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะร่ำรวยร่ำรวย
สาธุเลย ตอนนี้ป้าทำค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่เนี่ย
ค่าแรง
300 400
300
สาม
เป็นเดือนนะคะ
ค่อยเป็นเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดือนละ
เดือนละ12,000
แล้วป้าที่บ้านป้ามีกี่คน
ที่บ้านเนี่ยมีอยู่3 คน
ที่บ้านมี3 คน
ค่ะลูกก็ยังเรียนอยู่
ลูกเรียนอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วใครหาเงินป้าหาเงินคนเดียวเหรอ แฟน
ลุงเขาก็หา
อ๋อแฟนป้าเขาก็หาเหมือนกัน
ค่ะ แบบว่าช่วยกันนะ
ช่วยกันลูกเรียนที่ไหน
ลูกเรียนอยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อ
เรียนอยู่ คน ธนบุรีอ่ะ
ธนบุรี
ใช่ค่ะเรียนวิศวะ
พระจอมเกล้าบางมดเหรอ
ใช่ใช่
พระจอมเกล้าธนบุรีเรียนวิศวะด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
วิศวะ
เรียนวิศวะอะไรอ่ะ
อะไรช่างยนต์เงี้ย
อ๋อวิศวะเครื่องกล
ใช่
โหป้ามีลูกชายเรียนเก่งนี่อย่างนั้นน่ะ
จ้ะเขาก็ตั้งใจเรียนนะเขาก็ได้สี่
อ๋อ
สี่สี่จะไม่ตลอดหรอกคือมีสามโผล่มาตัวหนึ่ง
โอ้ยตอนนี้ก็มีกำลังในการ
จ้ะ คือ
อยู่ปีอะไรละ
เขาเกือบจบแล้วค่ะ
เกือบจบแล้วใช่ไหม
ค่ะ เขาเรียนป.ตรีอยู่
อ๋อ เรียนปริญญาตรีลูกชายเรียนวิศวะเลย
จ้ะ
เท่เลยใช่ไหม
คือแบบเขาจะไม่เกเร
อ่า
จ้ะเขาไม่เกเร
ดีจังเลยครับ
เขาจะเลือกเรียนวันอาทิตย์ จันทร์ถึงเสาร์เนี่ยเขาจะทำงานด้วย
อ๋อทำงานด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนวันเสาร์อาทิตย์เอา
เขาจะทำงานใช่ค่ะ
ทำงานส่งตัวเองใช่ไหม
แล้วเงินเขาจะออกเนี่ยเขาจะ โอนให้แม่เดือนละ7,000
โหลูกน่ารักมากเลยอ่ะ
จริงๆแล้วเขาซื้อรถด้วยเขาก็ผ่อนรถเอง
ลูกนะ
จ้ะ
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
เขาเป็นผู้ชาย
ลูกชายใช่ไหม
จ้ะ
ของป้าโชคดีมีลูกดีมากเลยอ่ะ
จ้ะ
โอ้ลูกชายเป็นเด็กดีมากเลยแล้วก็ส่งตังค์ให้แม่ด้วย
เขาดี ใช่
บ้านนี้น่าจะรวยแล้วเนี่ยในอนาคต
คือ <laughs> สาธุ แต่ลูกชายจะไม่เกเร
<laughs>
คือแบบว่าเพื่อนมีแต่ไม่ติด คือเลิกงานเลิกเรียนกลับบ้านหรือไม่ก็เตะบอลอยู่สนามกีฬา ตอนเล็กๆเขาเป็นนักฟุตบอลอะคาเดมี่
อื มโหเก่ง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  ลูกชายเรียนวิศวะบางมดด้วย
อ๋อ
วิศวะบางมดนี่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเก่งมากนะ
จ้ะ
แล้วก็นิสัยก็จะดีด้วย
จ้ะ
แล้วก็หน้าตาก็น่ารักด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออเพราะผมอะก็จบวิศวะบางมดเหมือนกัน
อ๋อ ลูกชายคือรู้สึกเขาจะสูงกว่าหนูนี่หน่อยนึง
<laughs> อ่าอ่าอา
แล้วเขาจะอวบกว่าหนูหน่อยนึง
อ๋อของผมเน้นพุง <laughs> เออ
นั่นแหละ เนี่ยเดี๋ยวเขาเลิกงานนะคะ แม่เลิกงาน5 โมงเขาจะโทรมาหาแม่แล้ว แม่เดี๋ยวเย็นนี้กินนี่กินนี่นะ
อ๋อน่ารัก
แม่ก็หาไว้
เขากลับบ้านเหรอกลับมาบ้านเหรอ
กลับบ้าน
อย่างว่าล่ะวิศวะบางมดก็จะหน้าตาดีนิสัยดีเป็นธรรมดานะมะ
จ้ะ
ไปละ
จ้ะ
<laughs> นะครับโชคดีนะ
จ้ะสุขภาพแข็งแรงนะลูก
จ้าขอบคุณครับ
จ้ะจ้ะ ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุสาธุ อย่างว่าแหละวิศวะบางมดก็ต้องหน้าตาดีเป็นคนดี น่ารักเป็นธรรมดา